สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ เก้า กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้พามาชม บอนสี ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือพรรณดาว พรรณดาวดูใบเขานะคะ พื้นใบก็จะสีเขียวนะคะ แล้วก็ เส้นใบหรือว่ากระดูกใบก็จะสีขาว มีเม็ดแดงๆทั่วพื้นใบ นี่ค่ะ พรรณดาวก็เป็นบอนสี ประเภทกัดสีนะคะ กัดสีเต็มใบเขาก็จะ มีความสวยงามแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เอาออกมานอกตู้นะคะ อาจจะมีใบ ใบแห้งนิดนึงนะคะที่เห็น เอาออกมาไว้นอกตู้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ขึ้นใบใหม่ เขาไม่ขึ้นหลอดใหม่มาเลย ก็เลยนำเอาออกมาไว้นอกตู้ เป็นสัปดาห์แล้วนะคะ แต่ใบเขาก็ยังคงความสวยงาม แล้วแต่ สภาพอากาศนะคะ ถ้า บางคนเลี้ยงก็จะเป็นพื้นขาวแล้วก็ออกสีม่วงก็มีนะคะ แต่ว่าที่บ้านก็จะเป็น พื้นขาว พื้นเขียวนะคะ เขียวปนขาว นี่ค่ะ ก็จะสีออกโทนนี้นะคะ เม็ดสีแดงเหมือนเดิมนะคะ ก็ทิ้งใบยากเหมือนกันนะคะ ทรงพุ่มก็จะไม่สูงเท่าไหร่นะคะสำหรับพรรณดาว ก้านใบก็จะสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ ทิ้งใบยาก แล้วจะให้ดูต้นถัดมานะคะ นี่ต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ คลิปก่อนนะคะที่ เคยลงให้ได้ชมกัน เป็นลูกไม้ ที่ว่าออกมาสวยฮาร์ป ตอนนี้เขาก็ม้วนหลอดออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะดูใบของเขาแต่ละใบ จะมีความแตกต่างกันนะคะ เราก็จะเก็บไว้ลุ้นต่อไปนะคะว่า เขาโตมา เขาจะ เป็นแบบไหนนะคะ จะมี ใบที่ด่างแบบไหน เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ตอนนี้โตช้านะคะ ถ้า มีสีขาว ที่ไม่ใช่สีเขียวล้วนนะคะ หรือว่าด่างนี่บอนสีเขาก็จะ โตช้า นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นที่แยกออกจากกันนะคะ ก็คือลูกไม้เหมือนกัน นี่ต้นนี้เลย ต้นนี้ก็ ที่ว่าเขามีสองต้นเนาะ ต้นนี้ก็จะสีสันก็จะไม่เด่นเหมือนต้น เมื่อกี้นะคะ แต่ว่าหลอดใหม่เขาก็มีสีสันนะคะ หลอดใหม่ก็จะมีเหมือนสีแดง สีแดงแล้วก็จะมีสีขาว เป็นบอนสีเมล็ดนะคะ แต่ว่า ต้นเขาก็เกิดมาพร้อมกัน เขาก็จะติดกันนะคะ ตอนแยกออก เขาก็จะมีรากที่ติดกันนะคะ ก็คือเหมือนมีเขี้ยวที่ติดกัน ก็ดึงออกจากกันนะคะ ไม่ใช่ว่าต้นของใครของมันนะคะ ก็คือได้ดึงออกจากกันอยู่นะคะ สองต้นนี้ ก็จะ จาก ต้นเดียวกันนะคะ แต่ว่าสองเมล็ด แต่เขาอยู่เกิดพร้อมกัน เขาติดกันนะคะ ก็ดึงออกก็ ก็คือแยกได้สองต้นเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ พรเจ้าสัวที่ถ่ายให้ได้ชมวันก่อนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ พรเจ้าสัวนะคะ นี่ เจอแดดเจอฝนเต็มๆนะคะ ฝนร้อย แดดร้อยนะคะ เต็มๆ นี่ค่ะ ใบใหม่ออกมา เขาก็จะด่าง ขอบใบนะคะ พรเจ้าสัวก็จะสีออกเหลืองเหลือง เหลืองเหลืองเขียวเขียวนะคะ ด่างทับซ้อนกันอยู่เหลืองเขียวขาว ชมพูนะคะ ทับซ้อนกันอยู่ ความด่างเขาก็จะมี สีสันหลากหลายนะคะ ไม่ใช่แยกแบบว่าถ้าด่างก็คือเขียว แต่เขาซ้อนกันอยู่นะคะ ความด่างของเขา นี่แหละค่ะ ความสวยงามของบอนสี ต้นนี้คือพรเจ้าสัว ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ได้ชมบางส่วนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ